ผมรักเงิน เอาคนกับเงินมาเนี่ยผมมาให้พนันเลยผมเลือก <laughs> ผมเลือกเงินมาเอาคน ปลูกไปเพื่อเอ่อต้น อะไรต้นมะอะไรวะเนี่ยฮะ ไม่รู้ต้นอะไร จะเก็บไว้ก่อนนะครับ ไหนดูฟิวิธีสร้างเอ่อตัวผลิตเหล้านะครับ อืมแล้วตัวเอ่อ ตัวทำน้ำผึ้งนี่ยังทำไม่ได้นะครับ อืมใช้ฟลามพอต ให้ใช้ของเยอะนิดนึง เอ่อเครื่องปริ้นฟลาม หมายถึงเป็นตัวเลี้ยงฟลามครับ เอ๊ะไหนตัวทำเหล้าเนี่ยฮะ <laughs> จัดไปทำเลย ปีดรันโอ้เขียวเขียว แป๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คราวนี้ลุงแกเขามีอะไรให้เราอีกล่ะ ถึงเอ่อหนึ่งสัปดาห์หน้าจากนี้เราจะมีงานแสดงสินค้า stardew valley เอ่อศูนย์การเมืองเป็นที่งานที่ใหญ่ของปี ผู้คนจากประเทศจะเข้ามาที่เมืองเล็กๆของเรา ถ้าคุณต้องการสามารถ ตั้งร้านสินค้าจากฟาร์มของคุณไปงานนี้ แค่นำสินค้าที่เออดีที่สุดมาเก้าชิ้นมันจะแสดงถึงความสามารถของคุณ เอ่อคุณจะได้รับการตัดสินจากคุณภาพและความสามารถหลากหลายของการโชว์ของงานนี้เวลาเก้าโมงเช้าอย่าพลาดล่ะ เดวิดหนึ่งสัปดาห์จากวันนี้นะครับ อืม น่าสนใจ ฝีมือทั้งนั้น ของที่มีคุณภาพเก้าชิ้นกันเหรอ มีเพียบจ้า เดี๋ยวผมตั้งโชว์เลยอ่ะ นี่นี่นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันหมายถึง เอ่อ หอยด้วยไหม มันนับปะ อะไรไม่มั่นใจ หัวหอมใหญ่ ดอกมะลิ ไม่เอาหอยดีกว่า มันจะฝึกแปลกๆ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาหัวหอมไปไป แตงกวา แตงกวาดอง ดอกไม้คุณภาพ แล้วก็หัวหอมใหญ่ นี่คุณภาพทั้งนั้นเลยนะเว้ย ผมหมกไว้ตั้งนาน ก็ได้มาใช้สักที คนขี้มก ไอ้คนขี้ ไอ้คนขี้มก ไอ้หมกหมก เฮ้ย มั่วทาง เฮ้ย ทางมั่ว <gasps> จอด เฮ้ย อย่าเชียวนะ ชุบ ปลูกเลยจ้า จะจะก็รักใครแต่ก็ไหนก็ไหน ตึ๊ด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 เออแป๊บนึงนะกล่อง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  ปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวผมขอเก็บของผสมนี้ก่อน อืมสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบพอดีเลยเว้ย มันไปวันนี้ใช่ป่ะหรือว่าเออวันหลังวะ เราเออเราส่งคืนให้เขา ไม่น่าใช่ตอนนี้ครับขอเช็คก่อน ตึ๊ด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 อุ้ยเจอของแล้วเว้ยยูฮู เอาของของฉันคืนมาเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลย เวลาเข้างานอะไรเนี่ยมันจะมีเวลาเออบอกไว้ติ๊ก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 อย่างนี้นะครับ <gasps> ไม่ยัง โชคดีไป เออเขาบอกว่าเออวันอีกอาทิตย์หน้านะครับก็วันที่สิบเก้านะครับโคตรไกลเลย เดี๋ยวผมหาของก่อนนะครับ ผมเตรียมไว้ตั้งสิบชิ้นนะสิบเอ็ดแต่ตอนนี้ <laughs> โคตรเยอะ เขาบอกว่าตาเหลือกแน่ ฉันจะฟังเธอคนเดียววางฟังฟังกับฟังแล้วก็เหล็กแล้วก็องุ่นแล้วก็เหล็กแล้วก็องุ่น เหล็ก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  อยู่ไหนวะเหล็ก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  เหล็กอยู่ไหนวะ เหล็กพ่อไปไหนนะฮะ ปุ๊บ ตอนนี้ผมขอทำเวลาว่างๆผมในเกมนี้ในการ จัดข้าวของชีวิตตัวเองก่อน <laughs> รู้สึกมันเยอะเหลือเกิน ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ปึ๊บ เฮ้ย ลืมไปเลย เดี๋ยวผมไปหาพี่แกก่อน พี่แกเขายังมีงานค้างกับผมอีกเยอะ อย่าปลูกใกล้ๆกันเกินไปนะครับ เดี๋ยวชีวิตต้นไม้ไม่โตเอา ชีวิตคุณก็ร้องไห้ ผมได้ร้องไห้ เฮ้ย เยอะจังวะ ปลูกมั่วตอนนั้นน่ะ นี่แน่ ได้เงินมาพอสมควรครับ ก็น่าจะทำนู่นนี่นั่นได้เยอะขึ้นแล้วครับ เออ ปวดคอ ใช่ไฟไหนล่ะ ตืดตืด โอ้ องุ่นเพียบเลยจ้า ชีวิตคนร่ำรวยอย่างนี้แหละ วันนี้มันดีจริง วันเดย์ มันไปไหนอีกแล้วเนี่ย ฮะ อ้าว อยู่ข้างหน้าเลย เฮ้ย หลายหลายหลายเช่น เออ มาที่บ้านฉันได้เดือนสองเดือนแล้วล่ะ เดี๋ยว แล้วใครกะ อ้าย กู กูฆ่ามารีได้ไหมเนี่ย โอ้ย เคลียร์กับมัน นี่เราให้องุ่นเธอ เราเจอกลางป่า คุณได้รับ เอ่อ คุณได้เป็นของขวัญที่ดีมากเลยขอบใจนะ แน่นอน เราแบบมีน้ำใจ คุณภาพดี คุณภาพสวย แม่งแม่งฮะ เออ เขาช่วยดูฉันน่ะ ใช่ แล้วเราก็ช่วยดูให้เธอ ตึ๊ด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  อะไรวะนั่นน่ะ ปลา ปลาไหล ยาวลื่น สุดยอด แวกแวกแวก มันใครอะทิ้งปลา สุดยอด โอ้โห ใครมาที่ของกินไปวะเนี่ย โคตรเยอะเลย แล้วมันทำอะไรที่นี่นะฮะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่เอามาให้เดวิด นี่เดวิด เอาไป ขอบคุณควันแล้วขอบคุณนะ แน่นอน ไม่ขอบคุณเราเฟเราก็แย่ เจอกลางป่ากลางเขาทุกที บอกเราหน่อยสิ เราควรทำอะไรกับมัน กินไง ถามได้ อันนี้ทำอะไรนะฮะ อ๋อ ใช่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  เข้าไปข้างในนี้ครับ ดูฟี่เรามีปลาไหลให้กินไหม แหม่งแม่งฮะ ไม่ใช่กินเฟ่มาดูฟี่ว่ามีปลาไหลไหม ผมจำได้ว่ามีปลาไหลนะ เนี่ยปลาไหล มันเอาไปแล้วนี่หว่า โถ่เอ้ย ปุ๊บ อยู่นี้ตรงนี้แหละ ผมมั่นใจ มั้งนะ โอ้ย ปวดหู โอ้ย ติดใบไม้ก็ได้เหรอ ป่าไร้ไฟดีขวา ด้านขวาใช่ไหม โอ้ มีนี่ด้วย เยี่ยมเลย ไม่นี่ ไม่ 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 ตึ๊ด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  เออไม่ เดี๋ยวแล้ว สุดยอดล่างสุดยอดของข้า กาแล็กซี่ฟอร์ด เออเม็ดพันธุ์สำหรับไม่ร่วงใช้ผลของป่า หลายชนิดนะครับ ในช่วงฤดูไม้ร่วงนะครับ เหมือนกับโลกทีแหละ เล็กเลยอีกกี่ปิดวันหรือเอ่อ ไม่นาน ก็น่าจะเจอได้แล้วครับ ช่วงนี้ผมพยายามทำตัวให้ไม่ยุ่งนะครับ เป็นคลิปพักผ่อนสบายๆให้ผมเคยบอกไปว่าเกมนี้นั้น ผมจะอินฟลูไฟเรียบ แบบสบาย สบายแน่นะ อุ้ยน่ารักอันตรายนะจ๊ะ ว่าไงพ่อหนุ่ม เน่แล้วให้ ขอบคุณนะ แน่นอน ปุ๊บ ไม่มีของฮะ คุณนี่ไม่เคยทิ้งอะไรเลยนะ คุณนี่รักความสะอาดมาก ขอบใจ ไม่คำพูดอื่นด้วยล่ะ อืม จัดไป เดี๋ยวผมไปดูตรงนู้นก่อนดีกว่านะไฮสวัสดีครับ วันนี้ผมให้ ขอบคุณนะ อืมฮึโอเค อะไรเนี่ยแม่ อุ้ยองุ่นอยู่ด้านบน อุ้ย เจอแกะ โชคดีจังเลย เวลาที่เราไม่อยากเจอ เอ้ย เวลาที่อยากเจอเนี่ยไม่เจอก็ไม่เจอ อุ้ยองุ่นเพียบ ค่อยขึ้นไปทีหนึ่ง แพมก็หาย ทำไมช่วงนี้คนไม่อยู่เลยเนี่ยฮะ โคตรงงเลย อุ้ยองุ่น ปึ๊บ อืม ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าทำอะไรอะ ถ้าไม่เลี้ยงกระต่ายเนี่ยฮะ เกมมันก็มีขีดจำกัดของมันนะครับ แล้วผมก็มีขีดจำกัดของผมเหมือนกัน โคตรงงเลย อุ้ย ว่าไง ลง ทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ คุณมาเยอะแยะเลยเหรอ โอ้ย ฉันแค่สนใจแค่ธุระของตัวเองน่ะ เหรอ ผมก็เหมือนกัน รถไฟนี่ด้วยเว้ย เคยมาครั้งแรกนี่แหละ ทุกที่ผมอยู่ เอ่อ เดินรอบๆนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมผมไป อย่าถามมันคืออะไร เพราะคนก็สามารถดูจากตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ สักทีเนี่ย ยี่สิบสี่แม่ง ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว เฮ้ย มีบ่อน้ำพุร้อนนะเว้ย เอ็ม นี่คือผู้ชายครับ ตึ๊ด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  โอ้ มาอาบน้ำด้วยเว้ย ขอเช็คห้องน้ำหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ยังใส่รองเท้าแตะมาอีก โอ้ เออ โอ้ พอละ ไปละ แช่นานพอละ ต้องชั่วโมงหนึ่ง เยอะเหลือเกิน โอ้ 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 เป็นอะไรวะเนี่ย ไหนเล่นกล้ามบ้าง เล่นได้ปะ ปึ๊บ คุณอ่อนแอเกินไปที่จะยกมัน What the fuck เราอ่อนแอเหรอ เราทำงานที่ฝนเยอะมากอะนะ บอกเราอ่อนแอได้ไงนะ งานสวนเนี่ยใช้แรงเยอะนะเว้ย โคตรไม่เข้าใจเลย เฮ้ย อ้าว ไปไม่ได้แล้ว ไหนคิดว่าผมคิดว่าไปได้ฟิก เอ๊ะ อะไรเนี่ย โห จอ อ้าว ขุดไม่ได้ น่าต้องรอ เออ เวลานะครับ เวลามันเปิด เข้าใจมุกยัง ตึ๊ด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  อุ้ย เออ มันกระทันไหมเนี่ย จั่ว เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีไม่ทันแล้วเว้ย เนี่ยตอนนี้มันไปทางไงวะ เอ๊ะ เดี๋ยวขอเช็คอะไรนิดหน่อยก่อน มันน่าจะไปได้เฟ้ ผมก็นี่ก็ดื้อรั้นเหลือเกิน ปลูกไหม แต่ถ้าผมปลูกมันก็จะโอ้ my god ปลูกเดือนหน้าได้ไหมอ่ะ ผมขี้เกียจปลูก ปลูกเยอะแล้ว ไม่ปลูกแล้ว งก ขี้เกียจ ลงคำ ขี้เกียจ พอใจยัง ปลูกเดือนหน้านะจ๊ะ โอ้ ของเยอะ จนมึนตา ขาดน้ำเขียวๆเนี่ย ไอ้เขียวๆก็มีไหมล่ะ นี่ไง โอ้ มันแอบเก่ง เดี๋ยวเราตามไปดีเอง ตรงนั้นแหละครับที่ปัญหา ปลามครับปลาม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 เพราะเราเก็บปลามไปเยอะ เรารู้ว่ามันมีประโยชน์สักวันหนึ่งในชีวิต นี่ครับเราก็มีอยู่แล้วเห็นปะ ระเบิดรหัสจิ๋วนะครับ อะไรเนี่ยวัตถุที่ใช้ปุ๋ยต้นไม้ สว่างที่โค่นต้นไม้เอ่อทว่าทว่า เราต้องใช้นะครับ มันใช้ได้ไหม เออมันน่าจะไปแค่ต้นไม้ปกตินะครับ เอ่อเครื่องทำเนยแข็ง เครื่องทำเอ่อ มายองเนส แปรรูปไข่ตอนนี้ไม่มีไข่ ไม่ได้ โย่ นี่นะนี่นี่ไงนี่นี่นี่ไง โอ้ย เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน เช็ค ผมก็ฟางไว้ทีละสี่อันนะครับ องุ่นไปจ้า เลขขวดยาพิษฝานี่คือเครื่องทำน้ำกรดฟรกตจากข้าวโพด หรือเทมโทฟินสักอย่างนี่แหละ ปุ๊บ แน่นอนไม่ มันต้องอะไรนะเป็นข้าวโพดใช่ป่ะโอ้โหอะไรงกขนาดนี้นะ เออไม่ยังไม่นอน เฮ้ย ไม่ไม่ไงไม่ไงไม่ไงมานอนทางนอกเนี่ยฮะคริปโต ตุ๊บปีเตเปลก็ตะเปเต เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวพักสี่ทุ่มก่อน สร้างของเพิ่มก่อน เออ สวยงามเหรอไม่ เอ๊ะหาไม่เจอ อ๋อนี่ไง ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้แรงทะลุนรก ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  อุ้ยต้นไม้เริ่มโต ตกใจอะไรนะฮะ อุ้ย ตัดผิด นี่แน่ นี่ไง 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 นี่ นี่ ตัดเฟดดินก่อน ผมกาฟื้อเอ่อ ตู้งัวเพิ่มนะครับ คนก็ทำอะไรเยอะเหลือเกิน นอนก็ได้ ไงคุปโต้ นอนแล้วนะ เออ โอ้ย มาขามผม ได้เงินน้อยเหลือเกิน ผมไม่รู้จะพูด